ครับก็ขอความสุขสวัสดีครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมได้ เดินทางนะออกจากบ้านนะครับเนาะลงทางจากบ้าน ซับตะเมาเพื่อจะไปหาหมอนะครับ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนนะครับ
ออกไป
เพื่อจะหมอนัดตรวจเบาหวานเสร็จนะครับ เมื่อตรวจ หาหมอตรวจนัดตรวจเบาหวานนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการเดินทางไปสปป.ลาวนะครับ ของผม ตอนที่1หรือคลิปที่1หลังจากที่ ผมกับน้องเขยได้ มาหาหมอที่โรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนครับผม ตอนนี้ผมก็เดินทางออกแต่เช้าเลยนะครับนะตี 5:30 นะครับออกจากบ้าน
มีบักอันหนึ่งอยู่กาฬสินธุ์
เพื่อที่จะ
อันนั้น
มาให้ทันเวลาหมอคือมาเข้าคิวนะครับเนาะ
โดยเฉพาะไปหาประมง รถทางห้างรถ
คือมาเข้าคิวที่
คิดว่าจากสมเด็จไปนครพนมบ่ไกล
โรงพยาบาล ตอนนี้ก็มาถึงโรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนแล้วนะครับ ผมก็จะหาที่จอดรถผมก็จะพากไปเรื่อยๆแล้วก็
ไปจอด
ให้ดูภาพบรรยากาศ
สามเวลาพุ่นนะ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่การเดินทางโดยเฉพาะเลยนะครับเนาะเป็นการเดินทางที่จะไปสปป.ลาว แล้วก็ต้องดูคลิปยาวๆครับผมเนาะต้องติดตามดูคลิปยาวๆถึงจะเป็นเรื่องเป็นราวครับผมเนาะ ตอนนี้ผมก็เอารถเข้ามาจอดอยู่ที่หน้าว่าการอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับจอดรอเพื่อจะ เอาบัตรไปเข้าคิวครับผมครับผมก็ได้หมายเลข16แล้วครับคิวหมายเลข16ในการที่มาเข้าคิวนะเข้าคิวที่จะ ตรวจ เช็คนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาทำการ คัด กรองหลายๆอย่างครับ ครับหลังจากเสร็จ ภารกิจในการเจาะเลือดในการตรวจเสร็จเรียบร้อยผมก็ เจาะแล้วครับมาเจาะ เลือดเสร็จผมก็มา ฉันภัตตาหารเช้านะครับแล้วมีพี่สาวห่อให้นะครับ ห่อใส่ปิ่นโตให้มานะครับก็มาฉันก็มีทุเรียน้
โอ ยบักหนู
ที่ซื้อตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละครับเนาะทุเรียนก็เละเลยหลานซื้อมา ครับผมก็เพื่อความง่ายๆเพื่อความสะดวกนะก็มาฉันอยู่ที่ เปิดกระบะ ท้ายรถผมก็ฉันที่นี่เลยนะครับนะก็ไม่มีอะไร ครับพอฉันเสร็จผมก็ไปรับรอหมอเรียกตรวจ หมอเรียกตรวจรับยาครับผมเนาะ ครับหลังจากนั้นพอรับยาเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยผมก็ปรึกษากับน้องเขยว่าให้น้องเขย มาส่งที่ ไปหาเพื่อนพระไปหาพระอาจารย์ไม่ใช่เพื่อนพระอาจารย์อยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมแล้วผมก็เติมน้ำมัน 2,000 บาทเต็มถังเลยนะครับ 2,000 เติมอยู่ที่
ตอนนี้เติมน้ำมันออกจากบางจากปฐมบุร
ปะตงนะครับร้านเท่าแก่สำราญปะตง
ี
เถ้าแก่สำราญนี่ก็เป็นเถ้าแก่สมัยเก่าก่อนเลยนะครับดึกดำบรรพ์ตั้งแต่สมัยผม
จังหวัดกาฬสินธุ์ เดินทางกาฬสินธุ์ตอนนี้ 9 โมง
ทำไร่อยู่นะครับทำไร่
ตอนนี้10 โมง
ครับหลังจากนั้นผมก็เดินทาง ตั้งหน้าไปที่กาฬสินธุ์นะครับเพื่อไปหาพระอาจารย์สายยันที่ท่านรอที่จะเดินทางด้วยกัน
จะไปกาฬสินธุ์แล้ว
ในการไปสปป.ลาวครั้งนี้นะครับเนาะ
ตอนนี้ถึงประตง
แต่ไป ที่แรกว่าจะไปนครพนม
ประ ทั้ง
อันนี้ก็คือตลาดปะตงครับผมเนาะอันนี้ก็คือตลาดปะตง
ประตงตอนนี้ถึงประตง
ผมจะไปทางทุ่งขนานไปทาง อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะบุรีรัมย์ไปทางนี้แล้วครับเนาะ
นี่รถตกคลองสิ
เข้าคลองหาดเข้า โคกอีโดยมอดินแดงไปบุรีรัมย์นี่แหละครับเนาะก็จะไป
เสาไฟเจอรถยกเสาไฟ
ตรงนี้ก็ไปเจอรถเครนที่เขายกเสาไฟฟ้าตั้งนะครับก็
ไปรอดได้บ่ล่ะ
รถใหญ่ก็ยังไปไม่ได้ครับผมต้องแต่รถ
ไปได้วะ นี่ไงทางเข้าไปทางนี้นี่
เป็นรถปิกอัพรถอะไรก็ให้ไปทางนี้ได้ทางเบี่ยงนะครับไม่ใช่เบี่ยงแล้วครับก็ต้อง ค่อยๆไปครับรถ แมคโครกำลังยกเสาตั้งอยู่ครับ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ ตามถนนบ้างเล็กๆน้อยๆครับผมเนาะ ครับผมก็จะถ่ายภาพบรรยากาศให้ชมึไปเรื่อยๆครับผมนะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกคลิปที่1นะครับผมที่ผมได้
ตอนนี้ถ งทุ่งขนาน เรื่องชายของเก่า
เดินทางไปอันนี้ก็คือบ้านทุ่งขนาน
อดีตเก่าอดีต
บ้านทุ่งขนานนี่ก็ ร้านที่ผม
อรัญญประเทศฉะเชิงเทรา
มาขายของเก่าเลยนะครับเนาะเป็น ถิ่นที่เท่า ชื่อของเก่า
เรื่องไทย
ชื่ออะไรผมลืมชื่อไปแล้วเนาะ ครับก็ปล่อยให้ภาพมันเล่าไปเหตุการณ์แล้วครับ
นี่คลองหาด
หลังจากนั้นก็มาถึงตรงนี้ก็เป็นคลองหาดนะครับคลองหาด ก็ไปเรื่อยๆครับผมจะไปสาย ทางบุรีรัมย์นะครับนะเขาไปทางบุรีรัมย์ก็จะออกไปทาง คือน้องเขยเขาเคยไปนะครับ ก็จะไปออกทางร้อยเอ็ดทางมหาสารคามไป
คลองหาด
แถวจังหาร เข้า สมเด็จกาฬสินธุ์ครับผมเนาะ
นาสระแก้ว 61
คลิปนี้ก็จะมีความยาวประมาณ 2 ตอนนะครับเนาะ2
บ้านโพพานโพ พาน
ตอนอันนี้ก็
อาหารตามสั่งอาหารตามสั่ง
ยังไม่เข้าประเทศลาวนะครับยังอยู่ในไทยอยู่ก็
สำนักพันลาพรข้าวแอ
คลิปนี้ยาวมากแล้วครับคลิปไปเที่ยวลาว3 วัน
เตี๋ยว
5-6 คืนนะครับที่ผมไปสปป.ลาว
แล้วฝน
ใครอยากจะชมก็ ดูไปเรื่อยๆครับผมเนาะ
นาข้าว
ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ดูภาพทิววิวทัศน์ถ้าไปประเทศลาวผมก็ถ่ายแบบทิวทัศน์ภาพบรรยากาศ อันนี้ไทยอันนี้ประเทศไทยของเราครับผมเนาะอันนี้ประเทศไทยของเรา
อีโดยเขาอีโดย
แต่ไปเห็นทิวทัศน์ของ ประเทศลาวแล้วจะเป็นยังไงแล้วก็ดูอีกครั้งมาเปรียบเทียบอันนี้ก็คือบ้านโคกอีโดย
ทางขึ้นเขาทางขึ้นเขา
ตรงนี้เป็นบ้านโคกอีโดยตอนนี้ผมมาเย็นแล้วนะครับเย็นก็
เขานี่ขึ้นเขายังนะ เขาโนนดินแดงโนนดินแดงโนนดินแดง
ไม่ใช่เย็นครับผมไม่ใช่เย็นก็เป็นการอากาศมันครึ้มๆนะครับ
เขาโนนดินแดง
ตอนนี้ก็จะเข้าขึ้นอันนี้เขาเรียกว่ามออะไรนะมอดินแดง
โนนดินแดง
มออีแดงมอดินแดงมอดินแดงนะครับ ทางขึ้นเขาตรงนี้เป็นทางขึ้นเขา
เขายาว
เข้าเขตบุรีรัมย์นะครับเนาะเข้าเขตบุรีรัมย์ ก็รถเป็นทางถนนเลนเดียวนะครับถนนเลนเดียว ก็รถก็วิ่งเยอะนะสายนี้ครับเนาะเป็นทางลัดนะครับเนาะเป็นทางลัด
เขาโนนดินแดง
ลงมานี่ก็จะเป็นทางลัดเลยนะครับ แต่มันเป็นเขตอุทยาน ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ก็ว่าไปตามภาพนะครับผม
อันตรายอันตราย
เขาโนนดินแดงนะครับอันนี้ก็
อันตรายอันตรายอันตราย
รถก็วิ่ง ไม่ค่อยได้สะดวกเพราะมันเป็นทางเลนเดียว อันนี้ก็เหตุการณ์ที่ผมได้
ดินแดงเขาโนนดินแดง
นำคลิป อันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับผมได้เดินทางหลังจากที่ คลิป
โอ
ก่อนผ้มก็ถ่ายให้ดูตอนที่ผมไป
ไปเลยไปเลยท่าน
ออกจากวัดไป
ไปเลยยาวเลย
นอนที่บ้านนะครับเพื่อรอ
ได้ได้ได้ ได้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 
มาหาหมอพอหาหมอเสร็จก็
ได้ได้
มากับน้องเขยที่จะไป หาเพื่อนอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ พอหาเพื่อนเสร็จก็จะพากันไป
เขตจังหวัดบุรีรัมย์ ไปซะทีเนี่ย
สปป.
นั่น
ลาวคือประเทศลาวนะครับเนาะ
ไม่
จะไปที่มุกดาหาร
เอ้ยนอน
แล้วก็คอยชมภาพที่จะผ่านด่านมุกดาหารนะครับ ไปทาง
โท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 
สุวรรณเขตนะครับเนาะแถวสุวรรณเขตมุกดาหาร อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ ลำดับไปนะครับเนาะ หลังจากมุกดาหารเสร็จก็มาที่นครพนมต่อแล้วก็มาเที่ยวที่
แซงห้ามแซง
นครพนม
พักรถ
เสร็จแล้วก็เดินทางกลับนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่คร่าวๆนะครับ ตอนนี้ก็ดูภาพบรรยากาศในการเดินทางไปก่อนนะครับผมเนาะ ก็อันนี้ก็เส้นทางในการเดินทางท้องฟ้าสวยงามมากครับผมเนาะเมฆหมอกฝนก็ตก
บ้านบุรีรัมย์โคกชัย
ฝนก็ตกอยู่นะครับเนาะเดินทางก็ตกอยู่ แต่ก็ไม่มากครับผมเนาะแต่ก็ไม่มาก ครับหลังจากนั้นผมก็มาเข้าห้องน้ำนะครับเนาะมาเข้าห้องน้ำ เสร็จแล้วก็มาซื้อภัตตาหารซื้ออาหารไป กินนะครับเนาะเพราะว่า จะเที่ยงแล้วนะครับ หิวข้าวแล้วออกตั้งแต่เช้า ก็มาซื้อส้มไม่ใช่ส้มตำนะซื้อไก่ย่างนะครับไก่ย่าง ไก่ย่างข้าวเหนียวไก่ย่างอะไรประมาณนั้นนะซื้อ ไก่ย่างซื้อแหนมนะครับเนาะไปกินบนรถเลยนะครับแบบง่ายๆนะครับเนาะคือไม่ได้นั่งที่โต๊ะไม่ได้นั่งอะไรแล้วครับเนาะ ที่การเดินทางก็ผมจะโดยมากก็
เสริงสางละหารทรายอันนี้รถตำรวจทางหลวง
จะทำลักษณะแบบนี้ครับผมคือ ก็จะกินบนรถไปเลยนะครับไม่จะกินบนรถครับจะหาจอดที่กินอยู่แล้วครับ อันนี้ก็แยกเสริงสางนะครับแยกเสริงสาง รถก็ติดไฟแดง
ตรงนี้เขาเอิ้นอย่างนี้ที่แยกนะ
แล้วก็จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็เข้าเขตจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับเนาะเข้าเขตจังหวัดบุรีรัมย์
เราจะผ่านแล้วครับ
เข้าประคำบุรีรัมย์นะครับ
ที่ สาขาประคำ
เขตประคำก็เรียกเขตประคำ ครับก็ดูภาพเหตุการณ์ไปเรื่อยๆครับผมเนาะท้องฟ้าก็ดูสวยงามมากนะครับเดี๋ยวก็จะไปหาจอด หาที่ กินข้าวกันนะครับกินข้าวบนรถภาพบรรยากาศ หาที่กินข้าวบนรถ ดูภาพบรรยากาศป่านะครับเนาะก็ผมแบบทำอะไรแบบง่ายๆนะครับเนาะไม่มีอะไรแบบพิถีพิถันรีตองอะไรมากครับผม คือน้องเขยก็หิวข้าวคนขับก็หิวข้าวนะครับเนาะ ก็ไม่ทำมันก็ต้องจอดนะครับเนาะจอด ครับอันนี้มาถึงที่เหมาะๆทางตรงนี้เป็นทางเบี่ยงนิดนึงก็
เขตป่าชุมชน
จอดพักกินข้าวกันนะครับเนาะ ก็ดูภาพบรรยากาศป่าเห็ดนะครับแถวนี้ นี่ก็ถ่ายเพื่อเป็น เก็บไว้ดูนะครับว่าครั้งหนึ่งเรา ไปเที่ยวมันมีอุปสรรคแบบไหนบ้างอย่างไรนะครับ ครับเป็นภาพที่ ให้หัวระลึกนึกถึงนะครับว่าครั้งหนึ่งเราไปเที่ยวสปป.ลาวเราก็พักกินข้าวกินอะไรอยู่แถวนี้นะครับเนาะ
ทางไปบุรีรัมย์ละหารทราย
หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อแล้วนะครับเนาะเดินทางต่ออันนี้ก็แยกบุรีรัมย์ละหารทรายนะครับเนาะ
บุรีรัมย์ละหารทราย
แยกบุรีรัมย์ละหารทรายก็จะเข้าไปเรื่อยๆแล้วครับเนาะผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับผมจำไม่ได้ ก็ให้ภาพนำไปก็แล้วกันนะครับเนาะดูภาพไปด้วย ครับคลิปนี้ความยาว14นาทีครับผมเนาะผมจะทำเป็น2 คลิปสำหรับ
อินเดีย
คลิปนี้ทำเป็น2คลิป สำหรับ ก่อนจะถึง พระอาจารย์สายันอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอสมเด็จครับผมเนาะ แต่ เสร็จแล้วก็จะเดินทางไปที่จังหวัด
โรงเรียนบ่หง
มุกดาหารเพื่อจะไปสปป.ลาวอันนั้นอีกต่ออีก
โมลกี้
เป็นคลิปไปเป็นช็อตๆไปครับผมเนาะ คลิปนี้ความยาวก็ผมก็โหลดออกมาก็ยาวมากเลยนะครับยาวมากผมก็ตัดทอนออกไปให้มันเหลือ คลิปละ14 10คลิปหนึ่งก็14 15 นาทีประมาณนั้นคลิปนี้ผมก็14 นาทีกับ14 นาทีกับ12 วินาทีครับผม
ถนนหัก
ก็ไปเรื่อยๆต่อไปก็จะเป็นการไปซื้อ
นี่คือว่าถนนหัก
ถ่านนะครับซื้อถ่านซื้อ
โอ้ยมัน
กล้องถ่านโกโปรกล้องโกโปรนะครับที่ผมหาซื้อที่จังหวัดจันทบุรีไม่มี
รัฐบาลเนี่ยถนน สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล
ตอนนี้ผมก็เข้าบุรีรัมย์นะครับมาดูที่ร้านโลตัส ตรงนี้นะครับก็ไม่มีอีกนะครับเนาะก็เลยได้ power bank ไป1อันนะครับเนาะ เดี๋ยวต่อไปคลิปที่2ก็คงจะได้เห็นนะครับคลิปที่2คลิปแรกก็เอาแค่มารถมาจอดนะครับเพราะว่าความยาวมันยาวเกินไป ครับก็ไปเรื่อยๆครับผมเนาะก็ไปเรื่อยๆนะ
รัฐบุรีรัมย์
ไปเรื่อยๆก็ไม่มีอะไร ผมก็พาก ใส่ไปเลยนะครับเนาะก็เป็นภาพบรรยากาศที่ ไปเที่ยวสปป.ลาวนะครับก็ เอาภาพตั้งแต่ เดินทางออกจากวัดเลยนะครับเนาะที่ถ่ายทำอันนี้ก็เข้าโลตัสซื้อถ่านกล้องโกโปรนะครับเนาะ แต่เข้าไปแล้วมันไม่มีครับผมก็เลยต้องได้อย่างอื่นมาครับได้ power bank มา
ครับ
กับ
นะ
ที่ชาร์จ power bank อะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ดูคลิปต่อไปคลิปที่2นะครับนะคลิปที่2แล้วผมจะ
ดีบ่
ถ่ายให้ดูครับผมเนาะ
จง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้แล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วขอความสุขสวัสดีแล้วเจอกันใหม่นะครับเนาะ คลิปที่2สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม